สวัสดีครับท่านผู้ชมผมช่างดิดครับ กลับมาพบกับท่านผู้ชมแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาดูวิธีการตัดนะครับเปิดข้างรองทรงสูงนะครับสไตล์วัยรุ่นนะครับแบบกระชับนะครับดูแล้วกลมกลืนแล้วดูเนียนดูสวยนะครับอันนี้ก็ลองเข้าไปติดตามชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่างดิดด้วยนะครับ สำหรับหัวนี้นะครับผมก็จะขึ้นทรงด้วยฟันรองเบอร์1นะครับเพราะว่าผมไม่ได้ยาวมากนะครับ เราไถขึ้นไปแค่ครึ่งหนึ่งของขมับนะครับเนี่ยไถแล้วก็สะบัด
No stranger to pain. It's never ending. It's only.
เสร็จแล้วเราโยกคันโยกไปด้านหลังให้สุดนะครับแล้วลบขอบผมระหว่างเบอร์1นะครับโดยไถแล้วก็สะบัดเห็นไหมครับขอบผมก็จะดูนวลลงนะครับยังไม่กลมกลืนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราค่อยใช้หวีใหญ่หรือว่าหวีเล็กก็ได้นะครับในการไล่เก็บขอบผมให้มันดูเชื่อมกันให้มันดูกลมกลืน โยกคันโยกมาไว้เหมือนเดิมแล้วก็ใช้หวีใหญ่ในการไล่เก็บไล่แต่งนะครับ ขอบผมด้านบนนะครับอย่าให้มันเป็นขอบอย่าให้มันเป็นคลื่นให้มันดูนวลให้มันดูกระชับนะครับ การใช้หวีนะครับเก็บยังไงไม่ให้มันสั้นเกินไปนะครับสังเกตดูนะครับสำหรับท่านที่ติดตามคลิปนะครับก็จะเห็นว่าทุกคลิปที่ผมทำงานนะครับผมจะค่อยๆใช้หวีนะครับในการไล่เก็บปลายผมลงไปเรื่อยๆนะครับจะไม่ได้ตัดทีเดียวสั้นเลยนะครับค่อยๆไล่แต่งไล่เก็บไปนะครับเพื่อให้มันเกิดความกระชับเกิดความสวยงามที่สุดนะครับแล้วเราก็ค่อยจบงาน อันนี้ก็ใช้หวีเล็กนะครับในการเก็บ ขอบผมหรือว่าเก็บจอนนะครับให้มันสั้นนะครับให้ติดหนังศีรษะให้มันกระชับไปเลยนะครับเพราะส่วนที่เราต้องการให้สั้นนะครับกดให้แนบนะครับส่วนด้านบนที่เราไม่ต้องการสั้นมากนะครับแค่ต้องการให้มันดูกลมกลืนนะครับใช้หวียกลอยแล้วก็เล็มปลายผมนะครับขอบผมด้านหลังใบหูนะครับขอบผมด้านหน้าใช้แบตเตอรี่จิกให้มันเป็นกรอบเป็นขอบเป็นทรงนะครับมันจะได้ดูทรงง่ายจะได้ดูเช็คทรงได้นะครับว่ากลมกลืนหรือยังสวยงามหรือยังนะครับตรงไหนที่เราไม่อยากให้สั้นมากนะครับเราก็ใช้ส่วน หวีใหญ่ในการไล่แต่งก็ได้นะครับถ้าเรากลัวตกหวีถ้าเรากลัวมันสั้นไปนะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ การตัดผมก็จะลำบากนิดนึงเพราะว่าลูกค้าต้องใส่แมสตลอดเวลานะครับฉะนั้นผมก็จะตัดเฉพาะด้านข้างซ้ายขวาให้เสร็จก่อนนะครับเพราะว่าผมมีเทคนิคในการเก็บสายแมสโดยการ ดึงไว้ด้านหลังฉะนั้นตรงท้ายทอยมันก็จะตัดลำบากนะครับเราก็จะตัดด้านข้างซ้ายขวาให้จบงานไปก่อนนะครับ นี่ฮะ ด้านขวาก็เหมือนกันครับใช้เบอร์1ไถขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วก็โยกมาด้านหลังให้สุดไถแล้วก็สะบัดข้อมือนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการลบขอบผมนะครับให้มันดูนวลลงนะครับ นะไม่ให้มันเป็นขอบจนเกินไปง่ายในการเก็บทรงนะครับ แล้วก็โยกคันโยกมาไว้เหมือนเดิมนะครับใช้หวีใหญ่นะครับในการไล่เก็บขอบผมให้มันเชื่อมกันระหว่าง เบอร์หนึ่งกับขอบผมด้านบนนะครับให้มันดูกลมกลืนให้มันดูกระชับนะครับให้มันดูนวลตา
There's no air left to breathe.
เสร็จแล้วเราก็ใช้แบตเตอรี่ตัวเล็กนะครับหรือว่าถ้าใครไม่มีก็ใช้ตัวใหญ่นะครับในการกันขอบ ให้มันดูเป็นขอบเป็น ทรงไปนะครับแล้วเราก็แต่งนะครับให้มันดูกลมกลืนที่สุด
So far is the echo.
ด้านบนยกลอยนะครับ ไม่ให้มันสั้นมากก็ ยกลอยๆและเล็มปลายผมนะครับส่วนตรงจอนนะครับกดให้แนบเลยนะครับ ง้างออกมาแล้วก็ไถ นะครับทำอย่างนี้ทั้งสองข้างหรือว่าท้ายทอยก็เหมือนกันนะครับสไตล์การทำงานหรือว่าแนวทางของผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับที่ ยังไม่มีแนวทางนะครับก็ลองนำไปเป็นแนวทางในการทำงานดูนะครับ ส่วนด้านบนนะครับจะเห็นว่าผมใช้ส่วนหนาของหวีเล็กในการไล่เก็บนะครับเพราะว่าเราไม่ต้องการให้สั้นมากนะครับหรือว่าเราไม่ อยากจะใช้หวีใหญ่เราอยากจะใช้หวีเดียวเราก็ ประยุกต์เอานะครับส่วนไหนที่เราไม่ต้องการสั้นนะครับเราก็ใช้ส่วนที่หนาก็ได้หรือว่าถ้าเรากลัวตกหวีนะครับเราก็ใช้ตัวใหญ่นะครับหวีใหญ่ในการเก็บ
Today, rise from the ashes, from the anger, from the war. Let's come together, lift your spirit.
เสร็จแล้วเราก็มาตัดท้ายทอยกันนะครับ ใช้เบอร์1เหมือนเดิมนะครับในการไถนะครับขึ้นไป กดให้แนบแล้วก็ไถแล้วก็สะบัดขึ้นไปนะครับ เสร็จแล้วผมก็ใช้เบอร์1ตัวเล็กนะครับในการมาไล่อีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อให้มัน สั้นลงหรือว่านวลขึ้นนะครับให้มันดูกลมกลืนให้มันดูกระชับนะครับโดยที่เรา ไม่จำเป็นต้องใช้หวีเก็บอะไรให้มันมากเกินไปนะครับเพราะว่าถ้าเราต้องการใช้เวลาที่รวดเร็วหรือว่าให้มันดู เร็วขึ้นนะครับเราก็ประยุกต์ใช้นะครับเราก็ใช้แบตเตอเลี่ยนนะครับตัวเล็กนะครับใช้เบอร์1นะครับไล่เก็บไล่แต่งนะครับ เสร็จแล้วผมก็เก็บขอบผมนะครับด้วยหวีใหญ่เหมือนเดิมนะครับไล่เก็บให้มันเชื่อมกันนะครับ จากด้านข้างไล่วนไปนะครับจากด้านซ้ายก็วนไปด้านขวา นะครับเพราะว่าเมื่อกี้เราตัดจากด้านข้างก่อนซ้ายขวานะครับอันนี้เราก็มาไล่ให้มันเชื่อมกันให้มันดูกระชับนะครับด้วยลักษณะผมที่ไม่ได้ยาวจนเกินไปนะครับมันก็จะง่ายนะครับแต่ว่าลักษณะศีรษะน้องนะครับก็ ถือว่าสวยนะครับแต่ผมก็จะชี้จากกลางนิดนึงฉะนั้นเราเวลาเราตัดนะครับเราต้องดูลักษณะศีรษะลูกค้าว่าตัดประมาณไหนมันถึงกระชับตัดประมาณไหนมันถึงสวยนะครับเพราะว่าถ้าช่างที่มีประสบการณ์นะครับก็จะรู้นะครับดูลักษณะศีรษะลูกค้าเราก็จะรู้นะครับว่าตัดประมาณไหนสวยนะครับอันนี้เราต้อง ให้เวลาแล้วก็ใช้ประสบการณ์ในการทำงานนะครับ นะฮะข้างหลังก็จะดูทุยดูสวยดูกลมกลืนนะครับขอบผมก็เหมือนกันนะครับจิกให้มันเป็นขอบเป็นกรอบเป็นทรงนะครับไม่ต้องจิกเข้าไปลึกนะครับทุกครั้งนะครับหรือว่าทุกคลิปที่ผมทำก็จะทำประมาณนี้นะครับทำไปจิกไปเก็บไปนะครับค่อยๆแต่งค่อยๆเก็บให้มันเกิดความกลมกลืนให้มันเกิดความสวยงามนะครับ นะด้านซ้ายก็เหมือนกันนะครับ จิกเข้าไปนิดเดียวนะครับแค่ให้มันเห็นเป็นขอบนิดหน่อยนะครับแล้วเราก็ใช้หวีไล่เก็บขอบให้มันนวลลงนะครับ ไม่ใช่ว่าเราจิกไปแล้วเป็นขอบแล้วดูไม่สวยดูเป็นขอบจนเกินไปเราปล่อยไม่ใช่นะครับเวลาเราจิกเราก็ต้องใช้หวีเล็กหรือว่าหวีใหญ่ในการเก็บขอบนะครับให้มันนวลขึ้นนะครับให้มันดูสั้นลงนะครับ เสร็จแล้วเราก็เป่าทำความสะอาดนะครับ เช็คดูนะครับว่าตรงไหนที่มันดูด่างดูดำตรงไหนที่มันยังดูไม่กลมกลืน เราจะได้เก็บได้แต่งนะครับ ถ้ามันดูกลมกลืนดูสวยแล้วก็จบนะครับ อันนี้เราก็ ถือว่าดูกลมกลืนถือว่าดูสวยงามนะครับ ไม่ต้องเก็บอะไรมากมายนะครับ เสร็จแล้วผมก็จะมาซอยผมด้านบนนะครับ โดยการใช้หวีใหญ่ยกขึ้นนะครับ ยกผมขึ้นเล็มปลายผมนะครับ ทำเป็นแถวๆนะครับ ตรงไหนที่มันดูหนา ตรงไหนที่มันดูดีดดิวเด้งขึ้นมา มันชี้มันกลางนะครับ ใช้หวีใหญ่ยกขึ้นแบบนี้นะครับ เล็มปลายผมนะครับ ค่อยๆแต่ง ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเล็มไปนะครับ เพราะว่าด้วยลักษณะผมที่ไม่ได้ยาวมาก แต่ว่าผมที่ค่อนข้างจะชี้นะครับ เราต้องเล็มให้มันดูกระชับนะครับ ตัดปลายผมแล้วให้มันดูกระชับ ให้มันดูเท่ากัน อย่าให้มันเด้ง อย่าให้มันดีดขึ้นมานะครับ มันดูไม่สวยนะครับ นะฮะแต่ละแถวหรือว่าแต่ละครั้งที่เรายกนะครับ ต้องสม่ำเสมอนะครับ เราตัดประมาณไหน แถวต่อไปเราก็ต้องตัดให้มันใกล้เคียงกันที่สุดนะครับทำไปเช็คไปนะครับ กวาดเสร็จผมออกมานะครับ หวีดูนะครับ เช็คดู เสร็จแล้วก็เก็บนะครับ ให้มันดูกลมกลืน ให้มันดูเท่ากัน
You make me hope again. Your love is all I ever need. Never knew this.
เสร็จแล้วผมก็จะใช้ฟันปลานะครับ ในการมาซอยปลายผมนะครับ ให้มัน พลิ้วหรือว่าให้มันกอดกัน ให้มันดูกระชับ ไม่ให้มันดูหนา หรือว่าดูเป็นก้อนดูเป็นคลื่นเกินไปนะครับ ให้มันดูเป็นธรรมชาตินะครับ ปลายผมด้านหน้าก็เหมือนกัน ใช้ซอยซิกแซกเอาก็ได้ เล็มปลายผมไปให้มันดูสั้นดูกระชับ แต่ไม่ดูเป็นหน้าม้าก็ได้นะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ความชอบของน้องๆนะครับ บางคนก็ชอบที่จะให้เราตัดเป็นหน้าม้า บางคนก็ไม่ชอบ ฉะนั้นการทำงานนะครับ เราต้องดูลักษณะ ลูกค้าแต่ละคนว่ามีความชอบแบบไหน เราต้องจำนะครับ ถ้าลูกค้าประจำเราต้องจำได้นะครับ แต่ถ้าเป็นลูกค้าใหม่ เราควรที่จะสอบถามพูดคุยกันนะครับ ว่าข้างหน้าจะเอาสั้นประมาณไหน ข้างบนจะสั้นประมาณไหนนะครับ เพราะว่าบางครั้งนะครับ เราทำตามใจเรานะครับ อาจจะไม่ถูกใจลูกค้า เพราะว่าความชอบของแต่ละคนมันแตกต่างกันอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นเราต้องเข้าใจลูกค้า แล้วก็ทำตามความชอบของลูกค้าจะดีที่สุดนะครับสำหรับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับ เห็นไหมครับ ข้างหน้าผมก็จะใช้ฟันปลานะครับ ในการค่อยๆเก็บค่อยๆแต่งเนี่ยฮะเล็มปลายผมให้มันดูเป็นธรรมชาติ ไม่ให้มันดูเป็นขอบเกินไปก็ได้นะครับ แต่ถ้าคนที่ชอบเราก็ทำให้ได้นะครับ ข้างบนมันก็จะดูกระชับดูสวยขึ้นดูกลมกลืนนะครับ ใช้กรรไกรซอยซิกแซกก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางหรือว่าเป็นเทคนิคเฉพาะตัวนะครับสำหรับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางก็แล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่ ยังไม่มีแนวทางหรือว่ายังไม่มีความชำนาญนะครับก็ลองดูลองจำลองนำไปเป็นแนวทางในการฝึกในการทำงานกัน ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับช่างเด็กนะครับผมเองก็เป็นแค่ช่างคนหนึ่งนะครับที่อยากจะแบ่งปันเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับให้กับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับได้ดูได้ชมไว้เป็นแนวทางกัน นะครับเสร็จแล้วเราก็มาเป่าทำความสะอาดนะครับก่อนที่เราจะจบงานแล้วก็เช็คดูนะครับว่า มันดูกลมกลืนดีหรือยังนะครับมันสวยหรือยังนะครับเป่าแล้วก็ลองเซตดูนะครับถ้ามันสวยถ้ามันดูกลมกลืนก็พอก็จบงานได้นะครับเป็นอะไรที่ง่ายๆนะครับสำหรับรองทรง เด็กมัธยมหรือรองทรงวัยรุ่นที่ไม่ต้องการที่จะสั้นหรือว่าขาวจนเกินไปให้มันดูกระชับให้มันดูเป็นทรงนะครับตัด ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ นะฮะก็ เสร็จครับสำหรับ รองทรงประมาณนี้นะครับสำหรับเปิดข้างรองทรงนะครับสไตล์วัยรุ่นนะครับเสร็จแล้วผมก็จะมากันขอบด้วยใบมีดโกนดอโคกันนะครับ สำหรับใบมีดโกนนะครับก็มีจัดจำหน่ายตามร้านขายอุปกรณ์เสริมสวยทั่วประเทศนะครับสำหรับใครที่หรือว่าน้องๆนักเรียนช่างตัดผมที่ต้องการนะครับอยากได้ใบมีดโกนที่มีคุณภาพก็ลองหาซื้อกันนะครับไม่แพงนะครับลองสอบถาม ร้านค้าใกล้บ้านท่านนะครับว่าแต่ละร้านมีจัดจำหน่ายราคาเท่าไหร่เราก็ลองสอบถามกันดูนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าแต่ละคลิปที่ทำออกมานะครับจะเป็นประโยชน์กับน้องๆนักเรียนช่างตัดผมนะครับไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องนักเรียนช่างตัดผมนะครับดูจบแล้วนะครับก็แบ่งปันเพื่อนๆนะครับด้วยการแชร์นะครับให้เพื่อนๆพี่ๆน้องได้ดูได้ชมกันไว้เป็นแนวทางอาจจะไม่ใช่เป็นแนวทางที่ดีที่สุดนะครับแต่ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านนะครับก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ